ต้นนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ดอกเขา อ่า บีไม่รู้นะคะว่าดอกเขาชื่อดอกอะไรนะคะ แต่เขาอยู่หลังบ้านค่ะ เขาจะออกทุกปีเลยค่ะ ใน อ่า ปลายปลายเดือนมิถุนายนนี่นะคะ ใครๆรู้จักชื่อก็คอมเมนต์บอกบีมาได้นะคะ สวยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ บีชอบมากเลย เพื่อนๆดูสิคะ อืม มาดูความงามกับ ดอกไม้ในสวนของบีค่ะ ดอกบัวของบีของบีก็เริ่มจะบานแล้วนะคะ แต่บีจะต้อง เดี๋ยวมาดูอีกรอบนึง บีเห็นข้างในค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าคงจะบานกว่านี้นะคะ บัวของบี อ่างบัวของบีค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ บีเพิ่งเห็นได้ดอกเดียวนะคะ นี่น่าจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวก่อน บีเห็นแล้วค่ะ ออกมาหนึ่งดอกแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดอกบัวของบี นี่ค่ะ เริ่มออกมาอีกแล้ว สองดอกแล้วค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ ดอกบัวหลังบ้านนะคะ สระหลังบ้านค่ะ สระบัว พาชมสระบัวค่ะเพื่อนๆ บีจะซูมซูมให้ดูก่อน ซูมความงามของน้องบัว ของน้องดอกบัวนะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ มาชมดอกบัวบ้านบีกันค่ะเร็วๆ